Feel me.
ขนมจีนใช่ไหมคะ มี เอาหนูสองคนมาหายไปเลย
Feel me.
ค่ะคุณนายบ๊ายบายค่ะ
เจอกันนะเจอกัน
ค่ะบ๊ายบาย
ตอนนี้ทางรัฐบาลกำลังสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะควรจะต้องเกื้อกูลกันระหว่างท้องถิ่นและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อให้เกิดการพัฒนาในจังหวัดยะลาในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นพื้นที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์มา สวยงามนะมันไม่ได้ใครจะสร้างขึ้นปีสองปีนะนี่ผมคิดว่าความเป็นมาเนี่ยมันต้องมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่าที่ ธรรมชาติ สรรสร้างมาจนถึงวันนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรให้พี่น้องในพื้นที่เนี่ย มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ถ้าพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยได้มีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็สัมผัสสิ่งแวดล้อมสัมผัสอาหารพหุวัฒนธรรมได้มาเห็นความน่ารักของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันมันทำให้ สิ่งที่เป็นภาพข่าว ในทางที่ไม่ดีนะมันต้องข้ามครับผมคิดว่าสงบอยู่กันอย่างร่มเย็นนะ ข่าวที่ออกไปก็เป็นข่าว จำนวนน้อย แต่มันออกไปทำให้พี่น้องทั่วประเทศเนี่ยก็เกิดการ กังวลหวาดกลัวที่จะไม่มาแต่ผม ในฐานะสมาชิกวุฒิสภาที่ได้มาเยี่ยมในพื้นที่นี้เนี่ย แม้ว่าจะอยู่ไกลแต่พอมาถึงแล้วมันคุ้มค่าที่ได้เห็นธรรมชาติแล้วก็มีความปลอดภัย ก็อยากจะสะท้อนปัญหาและก็ประเด็นต่างๆให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็รัฐบาล ได้ได้ นำ ปัญหาเหล่านี้เนี่ย เข้าสู่ ขบวนการในการแก้ไข เพื่อให้การทำงานตามเจตนารมณ์ที่ ผู้นำท้องถิ่นเนี่ย ได้ได้ตั้งเจตนารมณ์ไว้จะได้มีผลสำลิดนะฮะในอนาคตก็ผลสำลิดที่เกิดขึ้นก็เพื่อลูกหลานเราเนี่ยนะครับ
ไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเปิดโอกาสนะครับให้กับพี่น้องด้านนอกแล้วถือว่าเป็นการสร้างงานแล้วตรงนี้ผมถือว่าอย่างน้อยมันก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างสันติสุขนะครับขนาดเล็กแต่ผมเชื่อว่าก็ตรงนี้มันน่าจะมีทางออกนะครับในการสร้างในเรื่องของมิติการพัฒนาวันนี้นะครับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ต้องคงคงต้องใช้การหนุนเสริมนะครับจากภาครัฐหลายๆส่วนเพื่อให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ในเรื่องของการขยับ นะครับในเรื่องของธรรมชาติที่บริสุทธิ์ นะครับแล้วก็การสร้างงานในพื้นที่ให้เกิดขึ้น